ที่ผสมพันธุ์กบนะคะนี่เจ้าของเพิ่นเนี่ยค่ะ กำลังสิผสมพันธุ์เนี่ย มาจับคู่ค่ะ
ลูกกู
มาเบิ่งเด้อค่ะ
ลูกกูไปชอบมาไหนฮัม
อันนี้ผู้ชม
เออปังเลยอันเจิมเลยไหน
ค่ะ นี่มาเบิ่งนะคะนี่
แหละเนี่ย
ค่ะนี่ จับตอนแรงๆค่ะนี่ นี่ยายเพิ่นก็มาชมมาเบิ่งเนี่ยน้ำน่องอันนี้ ค่ะ
กี่
นี่มาเบิ่งค่ะ
ไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่
ยี่สิบคู่ค่ะ
เอาไม่เกียดเชิงอยู่ไหม
เอ้ยจะบ้า
ยี่สิบคู่ค่ะผสมโดยที่ว่าบ่ได้เฮ็ดฝนเทียมค่ะคือว่า
อาจจะเจอ
ให้จับคู่กันตอนแรงๆเลยค่ะนี่
โอ้กันต่างหากตูต่างหาก
ค่ะมันมีตัวผู้กับตัวเมียยี่สิบคู่นะคะนี่
อะไรอ่ะ ตัวผู้ตัวผู้อยู่ไหน โอ้ตัวผู้อยู่พุทธตัวเมียอยู่นี่
ค่ะ อันนี้เพิ่น ยายเพิ่นมาเบิ่งนะคะนี่ มาเบิ่งมาชมน้ำกัน นะคะ นี่ค่ะนี่
อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่นก็สิจับคู่กันค่ะ
คือ
บ่ได้ใส่ฝนเทียมค่ะเฮ็ดแบบธรรมชาติเลยค่ะ อันนี้นะคะในบ่อพลาสติกค่ะ อันนี้ นี่น้องเพิ่นมาเบิ่งน้ำ ยี่สิบคู่ค่ะนี่
โอ้
ค่ะ
ออกมาป้องเลย
นี่เพิ่นเพิ่น กำลังสิหาคู่กันค่ะ
เออพี่ไปชมเลยสิตายเลย
ค่ะ อันนี้นะคะนี่ น้ำก็พอดีค่ะบ่ได้ลึกปานใดนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ร้านประมาณ ห้าโมงหกโมงนี่แหละค่ะนี่ อันนี้ค่ะโดยไม่ต้องใช้ ฝนเทียมนะคะ นี่นะคะนี่เบิ่งค่ะ เป็นบ่อพลาสติกขนาดหนึ่ง เมตร กว้างหนึ่งเมตรนะคะยาวประมาณสี่เมตรค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ตอนผลโค้มกันแล้วออกไข่ค่ะ เดี๋ยวติดตามเด้อค่ะตอนเช้าเฮาสิมาเบิ่งนะคะว่า กบ มันสิโค้มกันมันสิออกไข่ให้บ่เนาะค่ะ มาเบิ่งนะคะพรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะ ค่ะมาเบิ่งตอนเช้านะคะ สรุปว่าไข่ค่ะเบิ่งค่ะ ไข่สีขาวๆแม่นหมดค่ะ นะคะนี่ บางคู่ก็ยัง บ่ทันได้เศร้าโค้มกันค่ะ ค่ะนี่ ขาวๆนี่ค่ะแม่นนะคะ นะคะ นี่ค่ะบางคู่ก็เนี่ย ยังบ่ทันได้เศร้าโค้มกันเลยค่ะ ค่ะ ไข่นะคะ แบบที่บ่ต้องใส่เสียงกบห้องแล้วก็ บ่ต้องใส่น้ำฝนถามเพิ่นอยากรู้ว่าอันวิธีเลือกพ่อแม่พันธุ์นี่เลือกจังไดคะ
นี่กบนี่คันเวลามันสีไข่เนี่ยเราต้องลูบเบิ่งนี่มันเป็นไข่สากๆเบิ่งคือยังกระดาษทรายเม็ดทรายนี่สากๆนี่
บ่
กบตัวแม่นี่พร้อมจะไข่
อ่าไป อ่าเลือกตัวผู้ค่ะ ตัวผู้เด้บาน
ตัวผู้ก็เลือกตัวอ้วนตัวสมบูรณ์ ตัวสมบูรณ์ พร้อมสิสะโคมนี่ตัวผู้ อ้วนตัวใหญ่ตัวสมบูรณ์ ตัวสมบูรณ์แข็งแรง
เวลามันสิโค้มมันเฮ็ดท่าทางให้ได้เอา
เวลาสิโคมมันจะกอดปั๊บโลดนี่เห็นบ่ กบตัวผู้มันจะกอดปั๊บเลยกอดจังซี่แหละมันสิโคม
อ๋ออ๋อ
กอดแอวตัวเมียอย่างนี้แหละกอด ตัวเมีย นี่เห็นบ่กอดแน่นบ่
อืม
จังซี่แหละ
โอ้ จังซี่เนาะค่ะ
เวลาสิโคมโคมกบหัน
เดี๋ยวต้องเตรียมบ่อจังไดคะนี่
โอ้บ่เฮาก็ทำหันบ่มีบ่เก่าแล้วเฮาก็ทำทำทำความสะอาด ล้างให้สะอาด ทำความสะอาดแล้วเฮาก็เติมน้ำเข้าไป แล้วพ่อพันธุ์ลงก่อน แล้วแม่พันธุ์ลงทีหลัง เวลายามมันไข่นี่มันจะไข่ประมาณ ตอนช่วงเช้าประมาณตีสี่ตีห้า
หลังจากที่ตีสิหานี่ผสมพันธุ์กันได้อยู่บ่
ฮอดสองโมงเช้าพู้นแหละ
เร็วผสมเสร็จนี่เฮ็ดจังไดบาน
สมเสร็จเฮาก็แยกออกแล้วก็สองโมงเช้าก็แยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันออก
อ๋อวิธีการเบิ่งไข่เด้ตัวดีกับตัวเสีย เบิ่งจังไดคะนี่
นี่ไข่นี่ไข่นี่ มันบ่สนธิคือว่ามันบ่ได้ผสมนี่มันเป็นจังซี่
มันลอยจังซี่บ่
มันลอยคันผสมแล้วมันสิเป็น ตัวเลยนี่
แล้วจักมือคะอันมันสิเป็นลูกออด
นี่ โอ้ยบ่โดนดอกยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ก็เริ่มเป็นตัวอ่อนแล้ว
ยี่สิบสี่ชั่วโมง เนาะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงว่าซั่นบ่เพิ่นว่า
อืม
เอาบัดท่านี้
ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
อันแดดแดดนี่มันมันอันนั้นดีบ่มันไข่ดีบ่หรือว่ามันเสียบ่เนี่ยใดเวลามันแดดออก
คันมันแดดกับมันก็ฟักออกดีคันบ่แดดมันสิตาย
แต่ฝนตกนี่
ฝนตกหลายก็บ่ดี
มันสิเสียว่าซั่นเถาะ
อืม
อ๋อ อันนี้เพิ่นก็ให้ข้อมูลเฮาดีอยู่เด้อค่ะนี่ แต่มาเบิ่ง ลูกฮวก ที่เป็นลูกฮวกมือสองมือค่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพิ่นว่า เพิ่นสิออกฟักไข่นะคะ ฟักไข่แล้วให้อาหารจักมื้อเพราะ
สามวัน
สามวัน แล้วแล้วตอนที่มันฟักใหม่ๆมันกินอิหยัง
มันก็กินโตโมฟักนั่นแหละ
อ๋อเพิ่นบอกว่ากินโตที่บ่ฟักโตที่ไข่เสียเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ฝากซ้ำนี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ